สวัสดีครับน้องๆใกล้สอบเต็มทีตอนนี้เรามาพบกันในคลิปดีๆกับ o-net นะครับวันนี้พี่โหน่งเนี่ยจะมาไล่ให้ดูนะครับว่าสำหรับ o-net ดาราศาสตร์ที่น้องๆเนี่ยชอบคุยกันนะครับว่ามันเป็น o-net ที่อ่านหนังสือก็ทำข้อสอบได้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าน้องไม่เข้าใจประเด็นว่าวิธีคิดในการเรียนดาราศาสตร์เป็นยังไงและอาจารย์ท่านเนี่ยมองภาพของข้อสอบในดาราศาสตร์เป็นยังไงเนี่ยพี่รับประกันได้เลยว่าน้องจะทำข้อสอบไม่ได้นะเพราะว่าในระยะหลังๆข้อสอบจะยากขึ้นมากและน้องต้องเรียนอย่างเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำวิธีการอ่านในช่วงช็อตสุดท้ายหรือโค้งสุดท้ายให้นะครับว่าจะต้องอ่านยังไงบ้างเอามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับ o-net ดาราศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องจะไล่น้องต้องไล่ตั้งแต่อดีตเลยนะครับก็คือจุดกำเนิดของจักรวาลที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ซึ่งเขาเรียกการระเบิดครั้งนี้ว่าเป็นบิ๊กแบงพอมันเกิดภาวะการระเบิดที่เขาเรียกว่าเป็นบิ๊กแบงออกมาเนี่ยตอนในอดีตจักรวาลของเรามันไม่ได้ใหญ่นะครับมันเล็กนิดเดียวแต่พอมันระเบิดมาเรื่อยๆแล้วก็ขยายใหญ่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจนมันถึงในภาวะปัจจุบันจักรวาลที่เราเห็นอยู่นี้นะครับมันมีขนาดใหญ่มากและตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขอบของเวลา เพราะนั้นหลังจากที่เลยขอบตัวนี้ออกไปมันจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วหลังจากนั้นมวลสารทั้งหลายนะครับในบริเวณที่เป็นพื้นที่ภายในการขยายตัวของจักรวาลเนี่ยมันก็จะเกิดการแบ่งออกมาเป็นก้อนๆกลุ่มๆแต่ละก้อนเนี่ยเขาก็จะเรียกมันว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า คล้ายๆกับเป็นก้อนของตัวกาแล็กซี่นะครับเพราะนั้นไอตัวกระจุกกาแล็กซี่ที่น้องเห็นเป็นก้อนๆตัวนี้เนี่ยข้างในมันก็จะมีกาแล็กซี่เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดจนมาถึงกาแล็กซี่ที่ทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์ของเราอยู่นะครับเราก็จะเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะทางช้างเผือกมันก็จะโผล่ออกมาเป็นกาแล็กซี่ที่เรารู้จักกันก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไอตัวกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยก็จะมีตัวดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์ที่เรารู้จักนะครับคืออยู่บริเวณแถวๆนี้แล้วก็จะมีสิ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าเป็นระบบสุริยะจักรวาลเพราะฉะนั้นในส่วนของ o-net เนี่ยน้องต้องเข้าใจตั้งแต่ทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับว่ามันเกิดยังไงมันมีอะไรเป็นเหตุผลอ้างอิงใครคิดแล้วกระบวนการในการวิวัฒนาการของจักรวาลเป็นยังไงบ้างจนออกมาเป็นกระบวนการในการวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เมื่อน้องรู้จักดาวฤกษ์ว่ามันมีวิวัฒนาการเป็นยังไงมีที่มาเป็นยังไงเขาก็ต้องการเจาะเข้าไปนะครับอย่างเช่นดวงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นดาวฤกษ์ที่ปัจจุบันเนี่ยมีสีเป็นลักษณะสีเหลืองแต่หลังจากนั้นดวงอาทิตย์มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับณวันหนึ่งดวงอาทิตย์ก็จะขยายตัวเป็นดาวที่เราเรียกว่าดาวยักษ์แดงแล้วก็จะเปลี่ยนสภาพของมันไปน้องก็ต้องดูและรู้นะครับว่าวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ยเป็นยังไง พอรู้ว่าวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เป็นยังไงเขาก็เอาดาวฤกษ์ชนิดต่างๆพวกนี้เนี่ยมาแบ่งประเภทว่าดวงอาทิตย์ก็เป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งแล้วอาจจะมีดาวฤกษ์ชนิดอื่นนะครับที่น้องจะต้องรู้จักแต่ละชนิดเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงมันมีคุณสมบัติเป็นยังไงสีของดาวฤกษ์มีผลต่อพลังงานแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ความสว่างของดาวฤกษ์เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยที่จะต้องมารู้ว่าไอ้ตัวความสว่างดาวฤกษ์หรือตัวโชติมาตรจะใช้ในการแบ่งประเภทของดาวฤกษ์ยังไงกระบวนการพวกนี้นะครับจะเป็นกระบวนการที่น้องต้องแยกแยะอย่างละเอียดไล่ตั้งแต่บิ๊กแบงมาจนเป็นถึงวิวัฒนาการของจักรวาลจนมาเป็นวิวัฒนาการของดาวฤกษ์และสุดท้ายเจาะเข้าไปที่ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะจักรวาลถ้าน้องจับภาพแบบนี้ได้จะทำให้น้องเนี่ยมองภาพของตัวดาราศาสตร์ที่อยู่ใน o-net เนี่ยชัดเจนแล้วพี่รับประกันเลยนะครับว่าใน o-net เนี่ยข้อสอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนีจากในหนังสือนะครับแต่ว่ามันจะหยิบจับเอาแค่มุมเล็กมุมหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเนี่ยมาถามแล้วก็ขยายความถามเราซึ่งถ้าเกิดว่าน้องเปิดอ่านไปแล้วเราไม่ได้รู้ว่าภาพรวมหรือระบบความคิดเป็นยังไงเนี่ยเวลาน้องอ่านส่วนหนึ่งของหนังสือไปน้องไม่รู้เลยนะครับว่าตรงไหนสำคัญตรงไหนไม่สำคัญอันนี้คือประเด็นนะครับในข้อสอบดาราศาสตร์ที่มักจะทำกันไม่ได้นะเพราะนั้นไอ้ตัวนี้คือภาพใหญ่ของดาราศาสตร์ที่น้องจะต้องเน้นนะครับแล้วพอเราเจาะแบบนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าส่วนที่เป็นการแบ่งชนิดประเภทของดาวฤกษ์จะเป็นตัวที่ชอบออกข้อสอบมากที่สุดนะครับแล้วก็วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ว่าจากดาวฤกษ์รูปแบบหนึ่งเปลี่ยนสภาพไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นยังไงตัวนี้ก็จะออกข้อสอบเนี่ยเยอะรองลงมานะครับเยอะรองลงมาหลังจากนั้นเขาก็ค่อยเจาะเข้าไปซึ่งมีน้ำหนักข้อสอบพอๆกันก็คือในระบบสุริยะจักรวาลและนานๆทีจะไปถามทฤษฎีเกี่ยวกับบิ๊กแบงอยู่บ้างโอเคปะถ้าเกิดว่าน้องเข้าใจภาพแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องจับประเด็นมากที่สุดก็คือการแบ่งชนิดของดาวฤกษ์ว่าดูจากสีแบ่งยังไงดูจากความสว่างแบ่งยังไงถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแล้วก็เจาะเข้าไปในประเด็นพวกนี้เนี่ยถึงจะพอทำข้อสอบได้นะที่เหลือเนี่ยมันก็คือต้องรู้แล้วว่าลักษณะการถามหรือข้อสอบเนี่ยมันจะถามเจาะประมาณไหนนะโชคดีมากน้องยุคเราเป็นยุคที่เขาเรียกว่าปีซ่ามาแล้วรู้จักว่าปีซ่าคืออะไร ไม่ใช่พิซซ่าปีซ่าคือระบบการสอบที่ไม่ได้เน้นจำแล้วเอาไปตอบได้นะน้องแต่ว่าต้องวิเคราะห์ถึงจะทำข้อสอบได้ลักษณะของข้อสอบ o-net ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับไม่ถามตรงๆแต่ต้องวิเคราะห์โอเคป่ะและพอเราสามารถรู้กระบวนการพวกนี้แล้วไปวิเคราะห์ได้สุดท้ายเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่านักดาราศาสตร์คอยสังเกตการว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการวัดตำแหน่งของดาวนั่นนี่นู่นจะทำยังไงหัวใจเขาก็เลยดูที่การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าเวลาเราจะต้องการวัดว่าไอตัวดาวมันห่างจากเราเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องวัดจากโลกของเราถูกป่ะแล้วเราก็พบว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันใช้เวลาครึ่งปี มันจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งและหนึ่งปีมันจะกลับไปครบรอบเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าดาวดวงหนึ่งเนี่ยที่มันห่างออกไปเนี่ยมันมีตำแหน่งหรือมันมีระยะเป็นยังไงนะครับเขาจะอดทนอีกครึ่งปีครับที่สังเกตการโดยดูจากฝั่งนี้ว่าดาวมันทำมุมเท่าไหร่เมื่อเทียบกับแนวดวงอาทิตย์แล้วพอผ่านไปอีกหกเดือนดาวมันจะทำมุมเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์แล้วเราเอาฐานตรงนี้นะครับคือระยะที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกรอบดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวตั้งแล้วไปวัดมุมตรงนี้ครับถ้าเรารู้มุมตรงนี้เมื่อไหร่เราก็จะหาระยะจากโลกไปถึงดาวตรงนั้นได้ไอ้ตรงนี้คือระยะที่แท้จริงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาวัดกันได้หมดแล้วโอเคป่ะเพราะนั้นตรงนี้นะครับล่าสุดก็ออกข้อสอบดอกจันไปอีกหนึ่งดวงโอเคป่ะนะดังนั้นเวลาออกข้อสอบในส่วนของดาราศาสตร์ข้อสอบจะออกลึกลึกมากนะอ่าเพราะนั้นหลังจากที่พี่พูดมาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยลองดอกจันเก็บไปดีๆนะครับถ้าไม่มั่นใจเนี่ยโปรดถอยไปฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จดประเด็นคำพูดที่พี่พูดไว้ว่าตรงไหนออกเยอะตรงไหนออกน้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันหน่อยครับ อ้าวน้องเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับข้อนี้เป็นพี่ไล่ตามแนวเลยดีกว่าว่าตรงไหนชอบออกเยอะที่สุดตัวที่ชอบออกเยอะที่สุดก็คือการแบ่งชนิดหรือแบ่งประเภทหรือการวิเคราะห์คุณสมบัติที่อยู่ในดาวฤกษ์นั่นเองนะครับตัวที่ชอบออกมากที่สุดคือคำนี้น้องคือตัวที่พอแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมันจะเหมือนคำไทยโบราณโบราณก็คือคำว่าโชติ โชติมาตรโชติมาตรคือมาตรในการวัดโชติหรือวัดความสว่างของดาวฤกษ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวโชติมาตรเนี่ยจึงเป็นตัวที่เขาใช้ในการวิเคราะห์เกี่ยวกับดาวฤกษ์เนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่นักวิเคราะห์ทางดาราศาสตร์เขาจะใช้กันเลยโชติมาตรจึงเป็นตัวที่ออกข้อสอบโอเคปะมีโจทย์นะครับอันนี้เป็นแนวข้อสอบแบบล่าสุดเลยเนี่ยถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเจอดาวดวงหนึ่งนะน้อง ดาวดวงนี้ชื่อว่าดาวลูกไก่ นะดาวดวงนี้ชื่อว่าดาวลูกไก่นะแล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอ้ดาวลูกไก่ดวงนี้เนี่ยมันมีอายุเท่าไหร่มันเป็นลูกไก่สามวันลูกไก่เจ็ดวันหรือโตเข้าขึ้นไปเป็นแม่ไก่แล้วนึกออกเนาะไอ้ดาวลูกไก่ตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอายุมันจะเท่ากับดาวดวงไหนหรือจะอายุมากน้อยแค่ไหนข้อสอบถามอย่างนี้เลยนะครับซึ่งในข้อสอบข้อนี้เนี่ยเขาจะไม่บอกนะครับว่าให้ใช้คุณสมบัติของดาวฤกษ์อันไหนในการวิเคราะห์น้องต้องรู้เองว่าความสว่างสามารถใช้ในการวิเคราะห์อายุของดาวฤกษ์ได้เช่นถ้าน้องไปเจอดาวดาวหนึ่งอันนี้ไม่ได้มีจริงนะน้องชื่อว่าดาวตุ๊กแกแล้วดาวตุ๊กแกเนี่ยน้องไปดูความสว่างของมันนะครับไปดูความสว่างของมันเนี่ยโดยที่เรามองห่างจากดาวดวงนั้นเป็นระยะแน่นอน นะระยะแน่นอนก็คือเรากำหนดไว้เลยว่าที่ระยะที่แน่นอนที่เรามองไปยังดาวตุ๊กแกโอเคป่ะกับระยะที่แน่นอนที่เรามองไปก็คือระยะตรงนี้กับตรงนี้ระยะเท่ากันแล้วมองไปที่ดาวลูกไก่ถ้าเกิดว่าดาวดวงไหนสว่างกว่ากันมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโชติมาตรสมบูรณ์เยอะกว่าโอเคป่ะคำว่าโชติมาตรสมบูรณ์ต้องวัดจากระยะอะไรครับน้อง วัดจากระยะที่มองจากตำแหน่งที่ห่างเท่าๆกันแล้วถ้าเกิดว่ามันดันมีเราเราดันไปหาดาวที่มันดันมีความสว่างใกล้เคียงกันที่โชติมาตรสมบูรณ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าดาวสองดวงนี้มีแนวโน้มที่จะมีอายุเท่ากันโอเคปะพอเรารู้ว่าแนวโน้มมันมีอายุเท่ากันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยดูโชติมาตรปกติก็คือดูจากโลกของเรานะครับดูจากโลกของเราว่าทำไมครับว่ามันห่างจากโลกของเราเนี่ยเป็นระยะทางประมาณเท่าไหร่และความสว่างที่มองจากโลกของเราเขาจะเรียกว่าโชติมาตรปกติดังนั้นความสว่างที่เป็นโชติมาตรปกติบอกอายุไม่ได้แต่โชติมาตรสมบูรณ์สามารถเปรียบเทียบว่าอายุดาวดวงไหนสว่างหรือไม่สว่างมากกว่ากันเพราะดาวถ้ามันมีขนาดใกล้เคียงกันอันไหนสว่างมากกว่าก็แปลว่ามันมีพลังงานเหลือในดาวเยอะกว่าอันไหนสว่างน้อยกว่าก็แปลว่ามันเริ่มใช้พลังงานผ่านระยะเวลานานไปอายุมันเลยทำไมครับมันเลยกินอายุไปนานอันไหนสว่างอายุก็เลยทำไมครับอายุก็เลยเพิ่งเกิดนึกออกเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวโชติมาตรเนี่ยจึงเป็นตัวที่ใช้ในการบอกอายุได้นี่ครับคือตัวอย่างของข้อสอบ o-net ข้อหนึ่งที่เขาถามมานอกเหนือจากตรงนี้นะน้องเขาไม่ได้ถามแค่ตัวที่เป็นความสว่างอย่างเดียวแต่เขาจะไปถามสีด้วยนะครับสีของดาวฤกษ์ว่ามันจะมีสีเป็นยังไงนะซึ่งสีของดาวฤกษ์เนี่ยเราสามารถที่จะไล่นะครับตามสิ่งที่เราเรียกว่าสเปกตรัมหรือรหัสของสีรหัสของสีเป็นยังไงครับรหัสของสีก็คือน้องต้องจำ keyword ตัวนี้ครับก็คือ O B นี่นะครับ O ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสเปกตรัมนะครับ O B A O B A แล้วก็ F G นะ K แล้วก็ M นะ O B A F G K M ไอตัวนี้คือรหัสสีหรือสเปกตรัมของตัวดาวฤกษ์โดยเขาบอกว่าไออันที่มันมีรหัสสีเนี่ยที่อยู่ด้านบนจะเป็นลำดับของสเปกตรัมที่สูงกว่าจะเป็นดาวที่มีพลังงานมากกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าน้องไปดูเปลวไฟน้องลองจินตนาการดูนะครับเราจะพบว่าข้างในเปลวไฟเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินแบบฟ้าๆถูกป่ะแต่ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นเปลวไฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีแดง หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเราเปรียบเทียบว่าตรงไหนเนี่ยมันมีพลังงานมากกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามีเทียนอยู่เล่มนึงเนี่ยเราไม่เสี่ยงที่จะเอานิ้วไปจิ้มด้านในแน่นอนถูกป่ะเพราะพลังงานมันเยอะแต่ถ้าเราเอามือไปไล่ๆด้านนอกเนี่ยยังพอทำเนาก็คือพลังงานมันน้อยกว่าสีน้ำเงินนะครับจึงมีลำดับสเปกตรัมเนี่ยมากกว่าสีแดงยกตัวอย่างนะเขาก็จะเอารหัสสเปกตรัมตัวนี้มาเรียงจากมากไปน้อยแล้วอยู่ดีๆก็โพล่งขึ้นมาถามเราเลยครับว่าดาวดวงนี้ดวงนี้ดวงนี้อันไหนมีแถบสเปกตรัมมากหรือน้อยกว่ากันอันไหนมีพลังงานในตัวเองมากหรือน้อยกว่ากันเพราะนั้นน้องต้องวิเคราะห์ตรงนี้ได้แล้วเอาไปใช้ในข้อสอบอันนี้ก็คือตัวอย่างของโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นแนวข้อสอบล่าสุดที่เกี่ยวกับเรื่องสีของสเปกตรัม นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเขาจะเริ่มเจาะเข้าไปในระบบสุริยะจักรวาลแล้วนะครับขอบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าน้องสายศิลป์หรือสายวิทย์จริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยจะต้องไล่ระบบความคิดกันใหม่นะแล้วก็จะต้องเอาผนวกในส่วนของสายวิทย์เนี่ยเข้าไปใช้ด้วยเช่นยกตัวอย่างก็คือกฎของเคปเลอร์สามข้อซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาไล่พื้นฐานให้แล้วเราไปดูโจทย์ที่เป็นแนวข้อสอบล่าสุดอันนี้ด้วยกันอีกทีหนึ่งครับอ้าวเรามาดูลักษณะของข้อสอบนะแบบสุดท้ายที่วันนี้พี่จะโชว์ให้ดูนะครับก็คือส่วนที่อยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า Solar System หรือระบบสุริยะจักรวาลนะครับนะมีพี่ตากล้องของทีมงาน ออนดีมานด์ เนี่ยเขาไปถ่ายภาพเขาเป็นนักนักถ่ายภาพแล้วถ่ายภาพมาปกติเนี่ยจินตนาการของพวกเรานะครับเราก็จะเห็นว่าดาวหางเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้คือมันน่าจะมีหางเนี่ย ชี้ขึ้นข้างบนแล้วมันก็จะวิ่งลงมาถูกไหมแต่ในบางครั้งเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะเห็นดาวหางเนี่ยหางมันดันเป็นอย่างนี้ คือทิศทางของมันไม่ได้แน่นอนน้องถ้าน้องไปเจอแบบนี้น้องอย่าไปบอกว่าตากล้องเขาถ่ายรูปผิดนะครับเพราะเราจะเสี่ยวทันทีแปลว่าเราไม่รู้เรื่องระบบสุริยะจักรวาลเพราะว่าหางของตัวดาวหางตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านตรงข้ามกับดวง ดวงอาทิตย์ถูกป่ะเพราะนั้นมันจึงมีความหมายว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วหางมันปัดด้านตรงข้ามหรือตรงนี้ก็ตามนะครับดวงอาทิตย์ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วหางก็ปัดด้านตรงข้ามเพราะนั้นจากตรงนี้เนี่ยมันก็เลยใช้สิ่งที่เรียกว่าระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยไปอธิบายปรากฏการณ์ที่มันอยู่ใกล้กับตัวเรามากที่สุดเพราะว่าโลกของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะซึ่งเวลาเราอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนะทฤษฎีเกี่ยวกับดาวเคราะห์หรือนะดาวที่โคจรในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยเราก็ต้องตั้งต้นจากดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะแต่น้องเนี่ยชอบจำกันผิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเป๊ะจริงๆไม่ใช่นะน้องจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูวงโคจรที่มันเป็นวงรีนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะแบบนี้แต่จะอยู่จุดที่เรียกว่าจุดโฟกัสของวงโคจรที่เป็นวงวงรีนะครับเพราะเราเรียนทฤษฎีในภาคตัดกรวยกับกันมาแล้วนะว่ามันจะมีจุดโฟกัสอยู่สองจุดถูกไหมก็คือด้านนี้กับด้านนี้นะตัวที่เป็นดาวที่เป็นศูนย์กลางหรือดวงอาทิตย์ก็อยู่ที่จะจะอยู่ที่จุดโฟกัสจุดหนึ่งนะครับเรายกตัวอย่างเช่นโลกของเราเนี่ยเวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์เราก็จะได้ว่าการโคจรหนึ่งรอบดูนะดูนะนี่นะนี่คือจุดตั้งต้นนะครับแล้วก็วนมาจนกลับมาที่เดิมเนี่ยเวลาที่ใช้ในการโคจรหนึ่งรอบเราจะเรียกว่าคาบการโคจรหรือตัว T ใหญ่โอเคปะมีนักฟิสิกส์คนหนึ่งครับเขานั่งส่องกล้องส่องทางไกลนะนักฟิสิกส์คนนี้เกิดก่อนเซอร์ไอแซคนิวตันอีกนะแล้วก็นั่งส่องกล้องเป็นเวลาหลายปีเป็นสิบปีจากนั้นก็ค่อยๆพลอตตำแหน่งของดาวนะครับนะสรุปทฤษฎีออกมาเป็นทฤษฎีของตัวเขาเองครับชื่อว่า กฎของเคปเลอร์นะซึ่งกฎของเคปเลอร์เนี่ยได้อธิบายไว้นะครับสามข้ออันนี้ก็เอามาออกข้อสอบไหนๆก็จะบอกข้อสอบแล้วก็สอนไปเลยแล้วกันนะครับกฎเคปเลอร์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดูเวลาในการโคจรครบรอบนะครับเราจะได้ว่าคาบตัวนี้หรือเวลาที่ใช้ในการโคจรกำลังสองเนี่ยจะแปรผันตามรัศมีซึ่งเป็นรัศมีเฉลี่ยกำลังกำลังสามนะรัศมีเฉลี่ยก็คือบางครั้งระยะที่ห่างจากดาวศูนย์กลางก็น้อยบางครั้งระยะที่ห่างจากดาวศูนย์กลางก็เยอะถูกป่ะถ้าสมมติว่าโลกเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งจากตรงนี้มายังตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้รัศมีในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยคาบกำลังสองแปรผันตามรัศมีกำลัง กำลังสามโอเคป่ะอันนี้คือกฎของเคปเลอร์ซึ่งเป็นกฎข้อหนึ่งส่วนกฎข้ออื่นของเคปเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราให้โลกนะครับโคจรเป็นเวลาหนึ่งเดือนเช่นระยะจากตรงนี้มายังตรงนี้นะครับพี่ให้เวลาเป็นหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งมันนะเราก็จะได้ว่าถ้าเกิดว่าตอนที่โลกเนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แล้วเราให้เวลาโคจรหนึ่งเดือนมันจะกวาดพื้นที่ในการโคจรได้เป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งโอเคปะแต่ถ้าเกิดว่ามันห่างจากดวงอาทิตย์มาเช่นเริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วพี่ให้เวลาในการโคจรเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนเท่ากันหนึ่งเดือนเท่ากันเคปเลอร์ค้นพบว่าไอ้พื้นที่ที่มันกวาดจนครบหนึ่งเดือนตอนที่มันอยู่ไกลเนี่ยมันจะมีพื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่ตรงนี้ไปเท่ากันพอดีตรงนี้ก็จะเรียกกฎของเคปเลอร์ว่ากฎของพื้นที่นะเพราะฉะนั้นน้องลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าโลกของเราตอนอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กับโลกของเราตอนอยู่ไกลดวงอาทิตย์อันไหนวิ่งเร็วกว่ากัน วิ่งเร็วกว่ากันถ้ามันบังคับว่าถ้าใช้เวลาเท่ากันพื้นที่ต้องเท่านะ พื้นที่ต้องเท่าถ้าแขนของสามเหลี่ยมเนี่ยมันสั้นมันก็ต้องมีฐานยาวถูกปะแต่ถ้าแขนของสามเหลี่ยมยาวมันจะปรับตัวมันเองให้ฐานมันทำไมครับฐานมันเล็กเพื่อให้พื้นที่มันสมดุลหรือกลับมาทำไมกันเท่ากันในช่วงเวลาเดียวกันดังนั้นจะรู้ทันทีเลยว่าตรงนี้เนี่ยต้องวิ่งเร็วแต่ตรงนี้วิ่งช้าๆพอโอเคปะเขาก็จะเอามาถามนะครับว่าตอนอยู่ใกล้กับตอนอยู่ไกลเนี่ยตอนอยู่ไกลจะความเร็วทำไมครับความเร็วจะมีค่าน้อยถูกปะแต่ตอนอยู่ใกล้ดาวที่กำลังโคจรตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีความเร็วที่มีค่าทำไมครับมีค่ามากกว่าอันนี้ออกข้อสอบปีล่าสุดโอเคป่ะกฎของเคปเลอร์ก็เลยต้องรู้นะครับแล้วอันสุดท้ายที่พูดถึงกฎของเคปเลอร์ก็คือวงโคจรเป็นวงรีที่พี่บอกไว้แล้วนะเพราะนั้นถ้าน้องรู้หลักเรื่องวงโคจรเป็นวงรีศูนย์กลางอยู่ที่โฟกัสรู้หลักว่าถ้าเกิดว่าใช้เวลาเท่ากันได้พื้นที่เท่ากันแล้วก็รู้หลักว่าเวลาที่ใช้ในการโคจรหนึ่งรอบหรือคาบกำลังสองเนี่ยแปรผันตรงตามรัศมีเฉลี่ยกำลังสามน้องก็จะสามารถเอามาตอบเรื่องนี้ได้ซึ่งน้องในสายวิทย์เนี่ยเขารู้อยู่แล้วน้องสายศิลป์ก็ต้องรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีประเด็นที่ในบางครั้งเนี่ยสายวิทย์อาจจะรู้และเอามาใช้ในการออกข้อสอบหรือในการทำข้อสอบได้แต่สายศิลป์ยังไงก็ต้องเก็บหมดแต่ก็มีเรื่องที่ ในสายวิทย์ก็ไม่รู้อยู่ดี ถ้าเกิดว่าไม่จับประเด็นเช่นเรื่องสเปกตรัมเรื่องโชติมาตรหรือเรื่องวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นะเพราะนั้นแยกกันเองนะครับ ใครอยู่สายวิทย์ใครอยู่สายศิลป์แบ่งประเด็นแล้วก็ไปจับประเด็นในการฝึกและทำข้อสอบ และสุดท้ายก็ฝากไว้นะครับว่าน้องควรจะไปหาแนวข้อสอบที่เป็นแนวข้อสอบแท้ๆมานั่งทำแล้วก็นั่งทำย้อนหลังด้วยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูปแบบหรือ pattern หรือเรื่องย่อยๆในการออกข้อสอบมักจะไม่หนีออกจากกันโอเคนะ เพราะนั้นวันนี้นะครับเทคนิคดีๆนะครับกับ o-net ซึ่งพี่โหน่งเนี่ยจะมาไล่ให้ฟังในดาราศาสตร์ทั้งหมดวันนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ฝากไว้นะครับว่าช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าจะเหลือเวลาน้อยก็ต้องเหลือให้กับคนที่รักเราคือคุณพ่อคุณแม่นะครับทำช่วงสุดท้ายให้เต็มที่ แล้วก็ขอให้น้องพี่ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ